นี่พัฒนาแล้วเอาเลยลูก มาเล่นเลยขายังไง ขายังไงลูก ฟิวโอเค เอาขายังไงขายังไงขายังไงโอเค เดี๋ยวพ่อช่วยแกว่ง พ่อช่วยแกว่ง ฮะ เดี๋ยวพ่อนั่งนี้ก็ได้ อ่ะ โอเค เก่งลูก โอ้โหไกว โอ้โห เดี๋ยวไปโชว์แม่เลยลูก ไปโชว์แม่ โชว์แม่อู้ขาเก่งลูก โอ้โห โอ้โห เอาอีกเอาอีกยังไงลูกแรงอีกยังไง แอะแอะ แอะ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  แอะเน่เน่ เอาขา โอ้โหเก่งลูกโอ้เก่งลูก อุ้ยระวังโดนหน้าแข้งนะลูก อันนี้แดดร้อนอยู่ลูกยังไม่เล่น